เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่นเติมความฝันให้แผ่นดิน
เคลียร์งานให้พี่สาวให้ลูกค้าครับ ขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวผมใส่องค์ประกอบแล้ว
นะครับ
เด็กๆไหนตัวเล็กชูสองนิ้วกับครูหน่อย
คิดว่าต้อง
ชูสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยเด็ก
นะครับ
เอาชูสองนิ้วหน่อย
เกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะครับมีมากทำมาก
โอเคเด็กๆมาอยากเรียนด้วย ผมก็เลยทำแบบฝึก
อนุโมทนา
วาดรอเก้าแบบง่ายๆ เพื่อไปใช้เรียนนะ
เมื่อมีโอกาสแล้วก็อย่าพลาดสัก
<laughs> คิดถึงเด็กในโรงเรียนเลยผมทำแบบฝึกนี้ประจำเลยให้เด็กๆทำตามขั้นตอนนะ
สะพานบุญท่านแล้วให้ท่านเดินแล้ว
เนี่ย
เมื่อท่านเดินแล้วท่านก็จะได้บุญ
วาดรูป
อันยิ่งใหญ่นะครับเนาะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว
เนี่ยขั้นตอน โอเคครับอยากให้เด็กๆอย่ามาดูงานเด็กๆกันวาดหลอกกันระวังรถหลังนะเด็ก
ผ้าห่อศพ
ผมจะวาดให้เต็มที่เลยครับ
ๆเด็กๆมา <laughs> อยากวาดรูปด้วยโอเคหาสมุดอ่ะ นี่นะขั้นตอนเอาวาดเลย
ต่างเหล่านี้
ตัวเล็กจะมีอะไรวาดอ่ะต้องมีอะไรรองนะนี่ทับอีกทบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อ่ะ
เองลองวาด
เนี่ย
ความจริง
ตัวเล็กดึงกระดาษมาแผ่นหนึ่งอันนี้เอาไว้ดูกันโอเคไหม
แต่เราก็เกรงใจ
ใครวาดสวยมีรางวัลลูกอมครึ่งเม็ดโอเคไหม
หาเช้ากินค่ำหาเช้า
เอาไหมเอ่ยลูกอมครึ่งเม็ด
เอาครับ
ได้กินข้ามบางคนค่ำไม่ได้กินเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> โอเคครับน้องวาดไม่สวยกล่าวขอโทษครับเด็กๆมาวาดเห็นผมวาดในหลวงอยากวาดด้วยครับ
ครับมันต้องทำยังไงหรอ
ท่านอยากไปทำบุญ
นี่ครับตามขั้นตอนเนี่ยนี่
เองวาดตามเลยเองลายเงาเอา
เนี่ยวาดโอเคครับ
ตาม แรงศรัทธา
ครับสู้ตายมาใส่องค์ประกอบกันดีกว่าครับ composition
นะครับบางคนหนู
ขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองนะครับ องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ
ก็มี
วาดเลยเด็กๆอ๋อครูทำงานแล้ว
ถ้าทำแล้วทานน้ำตังออกนี่
ไม่มีดินสอ
จบเลยนะ
นี่ดูงานเด็กๆกันนะ
มีกรรมเลยนะ
ไม่มีดินสอ
อันนี้ดินสอเราใช่ไหม
น้องได้บุญ
ดินสอครูเข้มมาดิ
เพราะฉะนั้น
จะลบออกหักให้เพื่อนได้ไหมครับก็
แรงกำลังศรัทธาของเราเนาะ
ให้หักไหม
ทำเท่าไหร่ได้
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องหักไม่ต้องหัก
อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาดินสอมาให้แท่งหนึ่ง
มากจะน้อยทำบุญแล้วได้บุญหมดนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องหัก แล้วเราห้ามกดนะโอเคไหมมันลบ
ก็กราบเรียน
ครับครับ
พ่อแม่พี่
ไม่ออก
ครับเราเอาผมจะทำเบาๆครับ
น้อง ที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับก่อนจะกลับบ้านหรือก่อนจะขึ้นเขา
โอเค
ตามขั้นตอนแบบ
ผมวาดองค์รเก้าต่อแล้วครับ
หรือก่อนจะไปกราบไหว้หลวงพ่อองค์
พี่สาวเด็กมาเรียนด้วยอยากวาดองค์รเก้าด้วย
ทำบุญกินทานกันก่อนนะครับ
คางอันนี้ก็คืออะไร
ครับผมทำตามขั้นตอนตามเลขหนึ่งเลยเนี่ยเอามานี่จับเอามือมานี่มามือนี่จับดินสอ
บริจาคเงินสด บริจาค
เราก็วาดอย่างนี้ไปเลย วงกลมใช่ไหมหนึ่งวงกลมเราก็วงกลมสองใส่คางเราก็ใส่คาง ครูทำมาแยกนะ
ก็มีสิ่งที่
สาม สามไม่ได้สามนี่มาอันเดียวอันสองนี่เลยไปสี่เลยใส่จมูกนะ
ยอดเขาวงได้ดีถือว่าสุดยอด
ใส่จมูกนะ
มาแล้วคน
ห้า ใส่ตาครูอาจจะง่วงนอน
ที่
ทำขั้นตอนที่สองกับที่สามซ้ำกัน
ถึงยอดเขาได้
เห็นไหม เริ่มเป็นยังเริ่มเป็นเขาโครงยัง
ทำบุญเพื่อเพิ่มแรงก่อน
ห้าหกใส่ปาก
เพิ่มแรงบุญแรงใจก่อน
เอ๊ะ
ทำบุญปุ๊บนี่เอาแล้วพลังมาแล้ว
6 7
พลังบุญมาแล้ว
ใส่ผม
ยังไง 3,790 ท่านนี่
ใส่ผม
ทะลุแล้วเพราะฉะนั้น
ใส่หูเนี่ยทำตามโอเคไหม
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ครูครับ
ลองลบลบลบแล้ว
แวะทำบุญ
ผมวาดผิดครับ
ทำตามขั้นตอน
ผมวาดผิดครับ
บริจาคผ้าห่อศพกับทางสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ของเราซะก่อน
ยังลบครับยังลบอยู่ไหนอะ เรายังลบกันไหมไหน
นะครับเนาะ ได้ทำบุญแล้วเนี่ย
โอเคลบเลยใช้ของครู
พลังบุญพลังใจมาแล้วเนี่ยไปไหนไปไหนไปกันนะครับถึงไหนถึงกันนะครับนั่น
โอเคนะ โอเคครับเดี๋ยวผมทำงานครูทำงานก่อนนะเด็ก
3,700 4,000 ท่านนี่ไป
ครับ
ๆโอเคครับเด็กๆมาวัดองค์อยู่หัวด้วยครับพี่ๆครับ
เดินกันในทะลุโป่งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ทุกคนเนี่ยที่นี่เขาวงพระจันทร์ลพบุรีครับ
นี้ เมื่อมีโอกาส
ผมให้ผมง่วงนอนอย่างนี้เนี่ย
เราต้องรับโอกาสนะครับ สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ของเราเนี่ยเป็นสะพานบุญ
โอ้ย ผมเติมน้ำมันมาครึ่งขวด
สร้างสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้ว
จาก 9 เหรียญมาถึงเขาวงพระจันทร์น้ำมันหมดหน้าวัดพอดีเข็นขึ้น
ถึงบุญให้ถึงเขา นะครับ
ก็เหนื่อยเพราะมันเป็นเนินขึ้นเขา
เมื่อถึงแล้วก็ช่วยกัน
<laughs> ก็ดีครับ
คนละเล็กคนละน้อยนะ
ก็ทำให้รู้ว่าครึ่งขวดมาถึงเขาวงพระจันทร์แต่หน้าวัดนะ
ร่วมกันทำบุญนะครับ บริจาคโลงศพบริจาคผ้าขาวห่อศพ
เดี๋ยวมีอีกครึ่งขวด
หรือบริจาค
ก็คงถึง
น้ำมันเชื้อเพลิง แม้กระทั่ง
ไฟแยกไฟแดงครับผมตีไป
อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนี่บริจาคได้นะครับ
โอเคอย่ามาดูงานเด็กๆเลยครับ
แล้วแต่ความประสงค์ของเรานะครับเนาะจุดมุ่งหมายของเราว่าอยากจะบริจาคอะไร
องค์อยู่หัวเด็กๆถ้าเกิดยังไงมีเหรียญบาทไหมเด็กๆมีเหรียญบาทไหม
วัน บางคนนี่
มีเหรียญบาทกันไหม
ผมมีครับ
เป็นวันเกิด
โอเค
ขอให้หน่อยครับ
ไม่รู้ทำอะไรดีเนาะ
เอาเหรียญบาทมาวางด้วยเลยเราจะได้รู้ว่าเป็นไงด้วย
วันเกิด ทีนึงก็ไปร้านหมูกระทะมั่ง
แบบ นี่นะ ไม่รู้ว่ายังไงเริ่มต้นยังไงนะครูทำขั้นตอนไปให้แล้วนะเด็กๆครูเคลียร์งานก่อน
เฮฮาปาร์ตี้กัน บางทีก็มีเรื่องมีราวกัน วันเกิด
ครับอย่ามาดูงานเด็กกัน
เราทำบุญดีกว่านะครับ โชคเวลาเนาะท่านใด ทำบุญซื้อผ้าห่อศพ
ตอนนี้ได้กระหนกล้อมรอบ
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัจจุปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น
ช่วงฐานท่านแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่กระหนกด้านบนท่านแล้ว
ปัจจุปัจจัยต่างๆเหล่านี้เราต้อง support นะครับ
จะลงตัวไหมเนี่ยผม <laughs> คิดหนักอีกอะ
ขอ
องค์พ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองนะครับ
ทำบุญนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเนาะ
เราว่าไม่สวยเก่าขอโทษครับพี่สาวครับ
แต่เราก็เกรงใจนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีหาเช้ากินค่ำบางคนนี่
ยังไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับ แล้วก็ว่าไม่สวยแล้วครับ
หาเช้าได้กินค่ำบางคนหาค่ำไม่ได้กินเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวจะได้กลิ่นไอตอนท่านทำงานให้มากที่สุดนะ โอเคขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ
เมื่อท่านไปถึงแล้วเนี่ย ท่านอย่าไปทำบุญ
ยังไงมาทำบุญลงศพกันนะครับ
กำลังศรัทธา
<laughs> พี่ชาย มาดูรูปอยู่เลยสวัสดีค่ะยังไงขอพระหลวงรอเก้าคุ้มครองครับแล้วก็องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ตามแรง เราก็มี
ทำบุญลงศพกันด้วยนะครับได้บุญกันทุกทางเลย
แต่ทำ แบงค์พันแล้วตังค์หมดนี่
บายบาย
จบเลยนะมีกรรมเลยนะเพราะฉะนั้น
ขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองครับ
ทำบุญก็ไม่บุญเนาะทำบุญอย่าได้กรรมเพราะฉะนั้น วันนี้
สู้ตายครับมา
ทำบุญตามแรงและกำลังศรัทธาของเราเนาะ
ว่ากระหนกกันต่อดีกว่า
ทำเท่าไหร่ก็ได้บุญเท่ากันหมด ไม่ว่าจะมากจะน้อย
นะครับโอ้โหคงค้างกันอยู่บนเขากันเต็มเลยครับ <laughs> คนเยอะมากกันแต่
ผ่านไปผ่านมา
ด้านบนจะเยอะกว่านี้อีกคงไปปีนเขากันแบบ
บ้าน
ค้างกันอยู่บนเขากลับเช้ากันแน่เลย
ใจของเรา
<laughs> ผมยังไม่พร้อมมันยังไม่พร้อมขึ้นนะ
การเกิด
หรือว่าองค์อยู่หัวเสร็จแล้ว แบกท่านขึ้นเขาอีก
บริจาคผ้าขาวห่อศพ
เพราะว่า
ทางสมาคม
<laughs> หลายๆปี
ไทยโคกสำโรงสงเคราะห์เราเรียบร้อยก่อน
จะวาดองค์อยู่หัวแล้วก็ปีนขึ้นเขาไปถ่ายรูปด้านบนเขา
ขึ้นเขาจะไปกราบไหว้พระใหญ่
แล้วก็ไปวาดบนเขาอีก
ก็แล้วแต่ท่านเลย เพราะว่า
ยังไม่พร้อมครับ
ด้านบนนั้นก็มีสิ่งที่
เดี๋ยวขอเนี่ยอาจจะวาดเสร็จผมอาจจะไปทำงานพี่ชายที่กรุงเทพให้พรุ่งนี้ครับ
ไหว้บูชากันอยู่แล้วนะครับ เนาะพิชิตยอดเขาวงได้นี่ถือว่าสุดยอด
แล้วก็ไปทำไอติมต่อ
มา100 คนนี่
ทำไฟไอติมต่อนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ผมว่านะไม่ถึง100 คนหรอกที่
3 ทุ่มโอเคครับ อาจจะทำงานนี้เสร็จแล้วก็กลับไปทำไอติมต่อนะครับ
ยอดเขาได้นี่ถือว่าสุดยอดเพราะฉะนั้น
แก่วัดเขาวงพระจันทร์ครับโอ้โหคนอย่างเยอะด้านล่างแล้วด้านบนจะเยอะขนาดไหนเนี่ย
เข้าแล้ว พลังมาแล้ว
คนเยอะมากเลยวันนี้
มาแล้ว
ครับได้บุญเยอะๆครับ
ยังไง 3,790 ท่านนี่
องค์เราเก้าคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ได้บุญกันเยอะครับ
พ่อแม่พี่น้อง
แต่เขาวงพระจันทร์ลพบุรีครับ
ไปผ่านมา
ไปแล้ววาดต่อ อ๋อจบองค์รอเก้าครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวไปเติมอะไรอีกนิดหน่อยครับเราว่าไม่สวยเก่าขอโทษครับพี่สาวครับ ภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับ อย่าเชื่อที่กล้องนะครับขอบคุณเด็กๆที่มาเล่นด้วยครับ โอ้คนเยอะเลยนะครับเต็มไปหมดเลย ของค้าก็อยู่บนเขาเต็มเลย โอเคครับ ของขายเต็มเลยนะครับงั้นต้องขอตัวกลับไปทำงานต่อที่ห้องนะครับ ขอจบงานพี่สาวครับ เดี๋ยว จะมีอะไร
เราก็จะทำให้เราเป็นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรา
ต้องให้ดูเต็มๆเพราะว่าชะลูดไปหน่อย
ไม่ต้องรีบ
แต่ผมว่าลงตัวแล้วงานนี้
ไม่ต้อง กำหนดเวลาว่าเราต้อง
โอเคครับ ขอให้องค์เราเก้าคุ้มครองนะครับ
ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าสวยเก่าขอโทษครับ
ใครมีแรงแซงไปเลยว่างั้นเราไม่มีแรงเราจอดพักก่อนนะครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไปเติมอะไรหน่อย ก่อนจบงานมีขาดตรงนี้อย่าว่ากันเลยงานโน้ตคลาสสิกอะคลาสสิกกับงานวาง
เพราะว่าด้าน บริการจุดพักกันเยอะ
<laughs> โอเคครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับ
ไม่เป็นสวยเก่าขอโทษครับพี่สาวครับ ไปแล้วไปลุยงานต่อที่ห้องกันดีกว่า
ทำอธิษฐานจิตอธิษฐานใจอยู่
วันสุดท้ายอาจจะขึ้นไปพิชิตยอดเขาอีกปีนะ
เรียบร้อยแล้ว
หน้าแบกองค์รอเก้าขึ้นไปนะคนนี้ โอเคครับ
ไปอนุโมทนา
ไม่ไหวร่างกายอย่านะโอเคครับ
ก่อน
เดี๋ยววันสุดท้ายค่อยว่ากันนะ อาจจะวาดใหม่แล้วก็แบกท่านขึ้นไปอีกไง
แล้ว หมายแล้วเราก็
โอเคครับต้องมาดูกัน
แปะ
ตอนนี้งานไม่ไหว
ลงศพได้เลย
ตอนนี้ไม่ไหวอย่างเงี้ย
แปะมุมไหนก็ได้เนาะ ตามใจเราเลย
โอเคครับกล้องผมตัดเงาไปเยอะมากเลย
ใจเรา
โอเคครับไปแล้วครับ
มุมซ้ายมุมขวามุมล่างมุมบนนะครับ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่นเติมความฝันให้แผ่นดิน